กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมปามาแอ่ววัดป่าสักคำครับผม อยู่บ่ไกลครับผมตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ สิ่งที่ผมจะปามาพอในวันนี้ คือความอัศจรรย์ของพระธาตุครับผม นั่นก็คือเงาพระธาตุกลับหัวครับ เดี๋ยวผมจะปาเข้าไปพอเลยครับผม นี่ครับที่เขาจะปาเข้าไปพอครับผม ไปไปกันเลยครับผม เข้ามาพอที่ประตูหลังนี่ครับ นี่เปิดเข้าไป ปิดประตูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหันบอทีครับผม เอาละมืดตึกผมปาอย่างมาพอเลยครับ นี่ครับผมปาโท <laughs> ไวยสาบารมีพระธาตุครับ หันชัดก็ครับผม เงาพระธาตุกลับหัวครับ ที่ผมเคยหันก็มีพระธาตุลำปางหลวงครับเนาะอันนี้เป็นแหล่งที่สองครับที่ผมเคยหันมาครับผม แสงพระธาตุเข้าจากไหนครับ นี่ครับผมเข้าจากปล่องตีตั้งนอกที่เขาหันตะกี้นะครับเนาะแล้วก็แสงก็ยิงเข้ามาครับ อันนี้คือตัวพระธาตุครับผม แล้วมาพอตั้งไหนครับ นี่ครับ พอเข้ามาในปุ๊บเงาพระธาตุจะกลับหัวลงทันทีครับผมไผที่บ่ตันมาแอวเตือพลาดบ่ได้เลยนะครับถ้ามาพะเยาครับผม อยู่บ่ไกลครับ อยู่ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานี่เองครับผม อันนี้ผมก็เคยมาครั้งแรกเหมือนกันครับผม ปามาไหว้สาองค์พระธาตุก่อนครับผม ไหว้สาบารมีพระธาตุครับ ท่านใดที่อยากมาชมมาไหว้สาบารมีพระธาตุนะครับหนทางบ่ยากสักหน่อยครับผม มาเส้นท่าวังทองครับพอมาถึงหน้ากาดปุ๊บเลี้ยวขวาเข้าซอยหน้ากาดท่าวังทองเลยครับผม แล้วก็ตรงเข้ามาครับ จะมีป้ายตลอดทางครับ วัดป่าสักคำครับผม ครับตามป้ายมาเรื่อยๆครับ ท่านใดที่มาแอวพะเยานะครับผมบ่ห่างจากตัวเมืองสักน้อยครับไหนๆก็มาแล้วปามาไหว้พระพุทธรูปในวิหารเลยครับผม นี่ครับไหว้สาบารมี พระพุทธคำหอมครับผม ชื่อพระพุทธรูปชื่อว่าพระพุทธคำหอมครับ เดี๋ยวผมจะปาไปขอพรแหมตีครับผม นี่ครับ อุโมงค์ใต้ฐานพระพุทธรูปเลยครับผม พอแล้วถ้าจะเป็นฐานพระเก่าครับปาไปขอพรเลยครับผมคำขอพรเปิดทรัพย์ครับ ลงมาหลุมนี้ได้เลยครับ นี่ก็คือบริเวณรอบๆในพระวิหารนะครับผม ในวิหารสวยงามขนาดครับผมปามาพอเลยครับ นี่คือบริเวณรอบๆภายในพระวิหารครับผม แล้วก็ผมจะปามาไว้พระเจ้าตันใจครับผม อยู่ข้างวิหารครับ มีฝั่งละสี่องค์ครับผม รวมทั้งหมดเป็นแปดองค์ครับ ซึ่งเปิ่นใจเวลาปั้นทั้งแปดองค์เนี่ยเก้าวันเก้าคืนครับผม สรุปแล้วปั้นวันละองค์ครับ แล้วพุทธาภิเษกแหมวันครับ จะตั้งอยู่ในบริเวณหน้าพระวิหารครับผม นี่ครับ เดี๋ยวปามาไว้แหมฟังนี่ครับ พระเจ้าทันใจครับผม ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านใดที่มาแอวพะเยาครับผม เข้ามาตำบลท่าวังทองนี่ครับ ไกลน้อยเดียวครับผมบอกไกลสักน้อยเลยครับกราบขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับ